แนะนำยาคุมสูตรลดน้ำหนักหน่อยกลัวอ้วนต้องกินยาคุมสูตรไหนคะยาคุมสูตรไหนกินแล้วผอมคะต้องบอกไว้ก่อนนะว่ายาคุมเนี่ยไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะดังนั้นยาคุมไม่ได้ทำให้ผอม สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชาวGURUCHECKที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้หม่องยกเอาคำถามที่เยอะที่สุดฮิตติดอันดับ1ใน3ของชาวเราเลยก็ว่าได้นะคุณนั่นก็คือเรื่องยาคุมนะคะ มีคำถามเข้ามาทาง inbox เพจเยอะมากนะแถมเข้าใจผิดกันเยอะมากเช่นกันแนะนำยาคุมสูตรลดน้ำหนักหน่อยกลัวอ้วนต้องกินยาคุมสูตรไหนคะยาคุมสูตรไหนกินแล้วผอมคะจริงๆหม่องเคยทำคลิปให้ความรู้เรื่องยาคุมไปแล้วเนาะก็เป็นคลิปที่รวมเกี่ยวกับยาคุมทั้งหมดนะคะแต่พอมาเจอคำถามที่เกี่ยวกับเลือกยาคุมยังไงที่กินแล้วไม่อ้วนเยอะเนี่ยก็เลยคิดว่าตอบไม่ไหวนะก็เลยรวมมาทำเป็นคลิปเลยดีกว่าต้องถามก่อนว่าเวลาที่เลือกยาคุมเนี่ยคุณเลือกยังไงคะดูรีวิวในเน็ตค่ะกินตามเพื่อนค่ะหม่องว่ามีคนตอบแบบนี้แน่นอนต้องบอกไว้ก่อนนะว่ายาคุมเนี่ยไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะดังนั้นยาคุมไม่ได้ทำให้ผอมแต่ถ้าคุณมีความจำเป็นที่จะต้องกินยาคุมแล้วกลัวว่าอ้วนมันก็มียาคุมนะสูตรที่ทำให้กินแล้วไม่อ้วนไม่บวมน้ำอยู่อันนี้ก็ต้องมาดูที่สูตรกันอีกทีแล้วก็จะมีอีกกรณีก็คือคุณที่กินยาคุมแล้วเนี่ยค่ะอาจจะมีภาวะอ้วนขึ้นถ้าปรับมากินยาคุมสูตรที่เป็นสูตรคุมน้ำหนักเนี่ยก็จะสามารถทำให้น้ำหนักเนี่ยลดลงมาได้แต่ทางที่ดีก็ควรที่จะเลือกยาคุมที่กินแล้วไม่อ้วนแต่แรกนะคะคราวนี้แล้วเราจะเลือกยังไงล่ะการที่เราจะเลือกยาคุมสูตรที่กินแล้วไม่อ้วนนะคะต้องดูที่ฮอร์โมนนะซึ่งก็จะมีอยู่2ตัวนะคะในยาคุมฮอร์โมนตัวแรกก็คือฮอร์โมนที่ชื่อว่าเอทินิลเอสตราไดออลนะเรียกย่อๆว่า
Okay.
EE ก็ได้ค่ะเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะยิ่งมีปริมาณเยอะเนี่ยยิ่งมีโอกาสจะทำให้บวมน้ำได้เยอะถ้าหมองแนะนำหมองก็จะแนะนำให้ทานยาคุมสูตรที่มี EE อยู่ 0.02 มิลลิกรัมเพราะว่าเป็นสูตรที่ฮอร์โมนต่ำมากแล้วเนาะเวลาที่กินเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องอ้วนเรื่องบวมน้ำฮอร์โมนตัวที่2เนี่ยค่ะให้ดูที่ฮอร์โมนโปรเจสตินเป็นฮอร์โมนเพศหญิงเหมือนกันนะคะแต่ว่าโปรเจสตินเนี่ยค่ะในยาคุมจะมีอยู่หลายตัวมากแต่ละตัวก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปการเลือกฮอร์โมนโปรเจสตินสำหรับคนที่กลัวอ้วนเนี่ยค่ะพื้นฐานเลยนะก็ต้องเลือกโปรเจสตินตัวที่กระตุ้นความอยากอาหารได้น้อยนะอย่างเช่นตัวดีโซเจสเตรลซึ่งปกติเนี่ยค่ะในท้องตลาดที่เราเห็นขายกันอยู่ทั่วไปตามร้านขายยาเนี่ยนะคะก็จะมีดีโซเจสเตรลอยู่ที่ 0.15 มิลลิกรัมนะคะดังนั้นเวลาที่คุณไปซื้อยาคุมที่ร้านขายยาเนี่ยค่ะนอกจากจะขอคำแนะนำจากเภสัชกรแล้วเวลาที่ได้ยามาแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะอ่านฉลากเองได้ด้วยนะเขามีการศึกษาถึงประสิทธิภาพการคุมกำเนิดของยาคุมที่เป็นสูตรเอทินิลเอสตราไดออล 0.02 มิลลิกรัมนะคะแล้วก็ดีโซเจสเตรลที่ 0.15 มิลลิกรัมเนี่ยค่ะทำการศึกษาในคลินิกวางแผนครอบครัวโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะโดยทำการศึกษากับผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์146 คนโดยแต่ละคนให้ทานยาคุมสูตรนี้ 12 แผงนะคะพบว่าคุมกำเนิดได้ดีประจำเดือนมาสม่ำเสมอแถมน้ำหนักเฉลี่ยก็ลดลงด้วยนะคะแต่อันเนี้ยอาจเกิดจากการที่ทดลองกับคุณแม่หลังคลอดด้วยแหละส่วนผลข้างเคียงที่พบก็คือว่าประจำเดือนเนี่ยมาผิดปกติในช่วงแผงแรกแต่พอทานครบ3แผงเนี่ยก็ดีขึ้นสูตรนี้นอกจากจะไม่มีผลเพิ่มน้ำหนักตัวแล้วนะคะยังเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มทานยาคุมด้วย รวมถึงเหมาะสำหรับคนที่ทานยาคุมแล้วมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะก็ปรับมาเป็นสูตรนี้ได้เช่นกันอีกเรื่องนึงนะคะที่ต้องให้ความสำคัญเวลาที่จะต้องทานยาคุมก็คือโรคประจำตัวนะเพราะว่าโรคประจำตัวบางชนิดเนี่ยจะต้องเลี่ยงยาคุมนะอย่างเช่นปวดศีรษะไมเกรนความดันโลหิตสูงและที่สำคัญยาคุมจัดอยู่ในหมวดยาอันตรายนะคะก่อนทานเนี่ยนะต้องปรึกษาแพทย์แล้วก็เภสัชกรก่อนทุกครั้งอย่าซื้อเองตามอินเทอร์เน็ตเด็ดขาดสำหรับคุณที่กำลังทานยาคุมกำเนิดอยู่นะหรือว่าใครที่กำลังมองหายาคุมกำเนิดที่กินแล้วอ่ะไม่อยากอ้วนไม่อยากคลื่นไส้นะก็อย่าลืมมาเม้าท์มอยกันนะคะและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยาหม่องก็ฝากกด Subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้คนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่องGURUCHECKวันนี้กูรูยาหม่องไปแล้วค่ะ